สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยงวดประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพุธที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับสามนอย ฮานอยพิเศษออก สามศูนย์หนึ่งแปดสาม สามศูนย์หนึ่งแปดสาม แปดสาม อยู่นี่นะคะ นี่ พิเศษนะ เข้า แปดสาม นะคะ อ่า สำหรับฮานอยปกติ ฮานอยปกติออก ห้าเจ็ดสองสองสาม ห้าเจ็ดสองสองสาม นี่ค่ะ สองเจ็ด แล้วก็ สองสาม อยู่นี่นะคะ พี่น้องให้ ห้าสามเจ็ด ไป ถ้ามา ห้าสามเจ็ด นี่สวยงามเลยเนาะ และอันนี้ สองแปดเจ็ด นะคะ สามตัวพลาดแต้มไปนะคะ ทีนี้ก็มาดูนอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ออก เก้าสองหนึ่งห้าห้า สองหนึ่ง อยู่นี่นะคะ สองหนึ่ง ส่วนเบิ้ลพี่น้องจับ สองสอง ให้นะคะ มา ห้าห้า เลยสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ วันพุธมาเบิ้ล ห้าห้า นะคะ ก็ปังสามนอยเลยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ ส่วนปกตินี่เด้งบนล่างเลยนะสำหรับฮานอยวันพุธที่ สิบเก้า สมาชิกท่านไหนที่ตามพี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ฮานอยเราค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างปังเนาะช่วงนี้ ก็บางวันก็มีบ้างที่เข้าแค่นอยเดียวนะคะ บางวันก็เป๊ะก็ปัง ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ ของวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สำหรับวันพฤหัสนะคะ ชุดวินพี่น้องจัดให้ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ จับคู่ก็จะมี สี่สอง สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สาม สองเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็ หนึ่งสาม นะคะ ก็อยู่ในชุดวินนะ จับคู่ให้ครบแล้วนะ อ่า ก็มีตัวเดิมเยอะนะคะ มี หนึ่งสาม สองสาม สองหนึ่ง นี่ตัวเดิม สองเจ็ด คือก็รู้ๆอยู่เนาะ ฮานอยเขาจะไม่ค่อยไปไหนค่ะ เขาจะอยู่ เดิมๆซ้ำๆอยู่ประมาณ สองสาม วันนั่นแหละค่ะ พี่น้องก็จับชุดนี้ให้เพิ่มมาก็คือสี่นะคะ สำหรับตัวกันนะก็คือ สอง สอง สาม สาม แล้วก็ แปด สอง ค่ะ สามตัว หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สาม แล้วก็ แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะสำหรับสามตัวนะ ทีนี้ อันนี้ก็คือชุดวินจัดหมดทุกตัวเลยค่ะ จัดหมดทุกตัวเพราะโอกาสจะเด้งบนล่างนะคะ เหมือนเมื่อวานเนาะนี่ค่ะ ถ้าจัดหมดทุกตัวก็โอกาสเด้งบนล่างนะคะ อ่าฉะนั้น เลขก็จะอยู่ในชุดวินจับได้ก็จะเป็นสิบคู่นะคะ ไม่รวมเบิ้ลเบิ้ลนี่พี่น้องกันให้แค่สองตัวก็คือ สอง สอง แล้วก็ สาม สาม แต่ถ้าจะให้พี่น้องเน้นให้นะคะ ก็จะมี สี่ หนึ่ง ค่ะ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สาม นะคะ แล้วก็ สอง หนึ่ง นะ สำหรับตัวเน้นนะคะ สำหรับตัวเน้นแต่พี่น้องอาจจะเลือกให้พลาดนะ ฉะนั้นจัดหมดทุกตัว ส่วนมากสมาชิกก็จัดทุกตัวอยู่แล้วเนาะ สิบคู่นะคะ อยู่ในชุดวินหมุนให้เรียบร้อยแล้วครบทุกตัวนะคะ ฮานอยเราก็มาลุ้นกันเนาะสำหรับวันพฤหัสก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังเหมือนเมื่อวานนะคะ เข้าสามนอยเลย ถึงจะไม่เด้งบนล่างก็ขอให้มาสามนอยครบก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ ก็ดีใจแล้วอะเนาะ อ่า แล้วก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะ เดี๋ยวหวยลาวพัฒนาเราก็ลุ้นกันอีกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวพี่น้องลงคลิปให้นะคะ สามารถดูได้นะ ใครที่ชอบลุ้นหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับฮานอยเราก็มาลุ้นกัน ขอให้เป๊ะขอให้ปัง ผิดพลาดประการใด พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางทุกๆแนวทาง ก็มีพลาดบ้างปังบ้างนะคะ อ่า ส่วนสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ มาอยู่ด้วยกันก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่พี่น้องก็ ขอยินดีต้อนรับนะคะ อยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันนะคะ พี่น้องก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็พยายามคำนวณให้เป๊ะให้ปังนะคะ ก็ไม่อยากให้สมาชิกต้องผิดหวัง แต่อาจมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ